รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group ร่วมกับ นิตยสาร Home Buyer Guide อุดมสุขบางนา ทำเลฮิตคอนโด มีให้เลือกตั้งแต่ 6-7 หมื่น ไปจนถึงตารางเมตรละแสนกว่า เดินทางง่าย รถไฟฟ้าก็ได้ ทางด่วนทางรัฐมีครบ ห้างใหญ่เตรียมแจ้งเกิด โดเช่อุดมสุข คอนโด low rise 7 ชั้น 900 เมตรถึง BTS อุดมสุข การันตีห้องตัวอย่างเป็นยังไง ของจริงก็ได้อย่างนั้น The Nine แบริ่งซอย 9 คอนโด 8 ชั้น 75 ยูนิต ทุกห้องจัดเต็ม Fully Furnished ชีวิตที่สะดวกสบาย เลือกได้ในราคาไม่แพง
อุดมสุขบางนา อุดมสุขบางนา นายนายสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาครับแอนดี้เขมพิมุกครับ มาพร้อมกับ Home Buyers Guide ทำเลไหนเด่นโครงการไหนดี คุณจะมีความสุขที่สุดเลย ใครมาอยู่วันนี้ฮะ กับย่านที่ผมมาในวันนี้แล้วคุณจะมีความสุขยิ่งเข้าไปอีกเลยครับ เพราะที่นี่คืออุดมสุขบางนา
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย ชวนชื่นโมดัดวิภาวดี ทาวน์โฮม 3 ชั้นติดถนนวิภาวดี ใกล้แยกหลักสี่ เริ่ม 4,590,000 บาท โทร 1622 กด 02
อุดมสุขบางนาจ๋าอุดมสุขบางนา คนที่อยากได้คอนโดมิเนียมใกล้ๆรถไฟฟ้า BTS แต่ไม่เคยมาดูแถวๆนี้เลย อุดมสุขบางนาครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับมาดูกันสักหน่อยจะได้ไม่ต้องมาเสียดายที่หลัง เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าในโซนของอุดมสุขเนี่ยที่ต่อเนื่องกับสี่แยกบางนา ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่มีคอนโดมิเนียมใหม่ๆ เกิดขึ้นตั้งหลายหลายแห่งครับ แล้วก็มีหลากหลายมากด้วย รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายครบครันครับ สมกับชื่ออุดมสุขนั่นเอง อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ก็ดูตั้งแต่ก้าวลงจากสถานีอุดมสุขก็แล้วกันครับ ทั้งริมถนนใหญ่ในซอยหลัก เข้าซอยย่อย ของกินของใช้หาง่ายมาก ตลาดสดร้านค้าสารพัดชนิดก็เยอะมาก รถสองแถวพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็มีครบ ถึงไม่มีรถส่วนตัวก็เดินทางแบบไม่ยากเลยทีเดียว หรือถ้าจะขับรถเองก็มีทางเชื่อมทางลัดให้เลือกใช้ได้หลายจุดครับ ไปออกศรีนครินทร์ก็ได้ บางนาตราดก็ดี ขึ้นทางด่วนบางนาก็ได้เลย หรือจะใช้สุขุมวิทวิ่งไปทางปากน้ำโอ้ยสบายซบมอจริงๆครับ แต่ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าอุดมสุขเนี่ยนะครับอยู่ใกล้กับสี่แยกบางนามากๆ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยก็กำลังจะกลายเป็นศูนย์ธุรกิจที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับ ตอนนี้ไบเทคบางนาก็มีแล้ว เซ็นทรัลบางนาก็มีแล้ว และในอนาคตครับจะมีห้างใหญ่ยักษ์มโหฬารครับที่มีชื่อว่า Bangkok Mall ก็จะตามมาอีกอย่างแน่นอนครับ เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ อย่างที่บอกนะครับว่าแถวนี้มีคอนโดใหม่ๆ มาให้เลือกเต็มไปหมดเลย ถ้าเป็นตึกสูงติดถนนใหญ่ใกล้สถานีแล้วก็แน่นอนครับ ราคาไม่ต่ำกว่าตารางเมตรละ 100,000 บาทอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณยอมเข้าซอยหน่อย ราคาก็จะต่ำลงกว่านี้นะ ยิ่งห่างรถไฟฟ้าเท่าไหร่ ราคาก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับ สัก 6-7 หมื่นบาทต่อตารางเมตร หรือยูนิตละล้านกว่าบาทก็ยังมีเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองข้าม อย่ามองข้ามที่นี่ครับ อุดมสุขบางนาครับ แม่อุดมสุขบางนานี่เขาเยี่ยมจริงเลยคุณผู้ชมครับแม่เชิญครับเชิญเชิญเชิญฮัลโหล เห็นไหมคนเยอะแยะมากมายมากันที่นี่เต็มเพราะอะไรอ่ะแถวนี้มีทั้งร้านค้านะฮะซูเปอร์มาร์เก็ต BTS อยู่ตรงนี้ และสามารถไปไหนมาได้แบบสะดวกสบายมากเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับอ่ะเอาเป็นว่ามาแถวนี้แล้ว ด้านนี้ครับ ด้านนี้ที่เราจะไปกันเนี่ยมีโครงการอีกโครงการหนึ่งเขาบอกว่าอยู่ที่นี่แล้วคุณจะมีความสุขมากเข้าไปอีกจะเป็นที่ไหนนั้น สักครู่เดียว
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย ฉลองเปิดโครงการใหม่คุณาลัยคอร์ทยาร์ด presale 2,980,000 บาท เลือกสวนสวยได้ถึง 12 แบบ โทร 021506744-6
ใครกำลังมีความสุขเหมือนแอนดี้แล้วก็ยกมือขึ้นแล้วพูดกันว่า Dolce ถูกต้องครับ พูดอีกทีครับ Dolce ถูกต้องนี่คือความหมาย meaning ของภาษาอิตาเลียนแปลว่าความสุข happiness ครับ แน่นอนครับ การที่จะมีความสุขได้นั้น คุณจะต้องทำงานเก็บเงิน แล้วซื้อบ้านหลังใหญ่ ๆ ให้กับครอบครัวตัวเองถูกไหมครับ แต่ผมจะบอกให้เลยนะครับว่าเพียงแค่ 31 ตารางเมตรจะทำให้มีความสุขได้ และบวกกับ floor to ceiling นะครับ 2.85 เมตรครับ โอ้โห แค่นี้ผมบอกเลยว่ามันช่างมีความสุข นั้นขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่โดเช่ อุดมสุขครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแอนดี้ครับ
สวัสดีครับพี่วิจารณ์ครับ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
เห็นหน้าพี่ก็มีความสุขตามไปด้วย
ขอบคุณครับคุณแอนดี้ครับ
และแน่นอนครับสิ่งที่ผมเข้ามาอยู่ในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามีความสุขยิ่งเข้าไปอีก ถ้าคุณได้เข้ามาสัมผัสจริง ๆ กลิ่นอายของความเป็นอิตาลี
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับ
และนอกเหนือจากโครงการของเราที่อยู่ใกล้เพียงแค่ 300 เมตรจากถนนใหญ่ตรงอุดมสุขนะการเดินทางก็ง่ายดายมากเหลือเกิน
ครับผม ครับผม จากโครงการไปถึงถนนใหญ่300เมตรแล้วห่างจากไปอีก300กว่าเมตรก็จะเป็น
ครับ
BTS อุดมสุข Station อยู่ใกล้มาก
ไม่
นอกจากในระบบของขนส่งมวลชนโดย BTS แล้วเนี่ย
ครับ
เรายังอยู่ใกล้ทางด่วน
อืม
ทั้งทางขึ้นและลง
ครับ
และอีก สิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับ location นี้มีโครงการบางกอกมอล
อ่า
อยู่ถัดจากเราเนี่ยหนึ่งซอย
ครับ
นะครับ และในอนาคตอันใกล้อีกเช่นกัน
อืม
ทางกทมกำลังศึกษาเส้นทางที่จะทำรถไฟฟ้าจากอุดมสุขบางนาเนี่ยไปยังสุวรรณภูมิ
ครับ โอ้โห
อีกเส้นหนึ่ง ก็จะสะดวกมาก
แหมยิ่งฟังแล้วยิ่งอยากจะรู้จักกับ Dolce อุดมสุขมากขึ้นเรื่อยๆงั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีไหมฮะ
ดีครับดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อกี้เนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่า1ห้องเนี่ย นะฮะของทุกห้องเนี่ย
ครับ
floor to ceiling เนี่ยคือ 2.85 เมตร
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่คุณจะได้ไปก็คือความกว้างความปลอดโปร่งของห้อง
ครับผม
และความพิเศษคือทั้งตึกนี้ที่ผมทราบมาอีกไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ มีเพียงแค่79ห้อง
ใช่ครับ
หมายความว่าเดี๋ยวก่อนนะตกลงนี่เรามีกี่ชั้นฮะเป็นคอนโดมิเนียม low rise กี่ชั้น
เราเป็นคอนโดมิเนียม low rise มีแค่ 7 ชั้น
7ชั้น
ครับที่เราทำ7ชั้นเพื่อให้อย่างที่คุณแอนดี้ได้เน้นไปแล้วครับว่า
ครับ
ให้ floor to ceiling เนี่ยมันกว้างมาก
อ่าฮะ
มันมีจากพื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ย2เมตร 85นะครับมันจะแลกมากับความโปร่งแล้วความรู้สึกของ
ครับ
คนที่อยู่ในคอนโดเมื่อเข้าไปในห้องเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้าน
อืม
นอกจากความสูงที่มันดีแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างเราสามารถเก็บเข้าไปอยู่ในความสูงให้มันพ้นระดับสายตา
ครับ
เราก็จะได้ห้องที่น่าอยู่ อยู่แล้วมีความสุข
โอเคได้คราวนี้เราเห็นภาพไปทั้งหมดแล้ว
ครับ
ห้องนี้มีกี่ทั้งหมดกี่แบบ
จริงๆก็มีหลายแบบแต่
ที่วันนี้เราจะไปดูกันเนี่ย
one bedroom เนี่ย จะค่อนข้างคล้ายกัน จะแตกต่างเล็กน้อย
อืม
อีก type หนึ่งคือเป็น two bedroom
ครับ
มันหมดแล้ว
หมดโธ่
<laughs> เป็นลูกค้าชาวญี่ปุ่น
ทำไมผมชอบเลทเนี่ย
เรามีลูกค้าชาวญี่ปุ่นอยู่หลายยูนิตพอสมควร
โอเค คราวนี้เรามาเจาะในเรื่องของส่วนกลางกันบ้างดีกว่า
ส่วนแรกสระว่ายน้ำของเรา
ครับ
ยาว 15 เมตร แล้วก็เป็นระบบเกลือด้วย จากสระว่ายน้ำเราก็จะมีห้องฟิตเนสนะครับ มีอุปกรณ์พวกลู่วิ่งอะไรต่างๆให้
ว้าว
แล้วก็ การเข้าที่จอดรถก็จะใช้ระบบคีย์การ์ดแตะ นะครับ
ครับ
เพื่อป้องกันรถภายนอกเข้ามา ด้านหน้าของเราเมื่อเข้าไปเนี่ยเราจะพบกับ ส่วนต้อนรับเป็นล็อบบี้
ครับ
ที่ค่อนข้างจะสูง
มีล็อบบี้ด้วย
ใช่ครับ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยดีกว่าว่าโดเช่ของเรานั้นจะโดเช่แค่ไหน
ยินดีครับ
เชิญครับ โอ้ว้าว คุณผู้ชมครับ สวยมากเลยอะดูสิ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ fully furnished ถูกไหม ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยได้หมด
ส่วนที่ยากๆได้หมดเลยครับ
โอ้โห
ส่วนที่ยากๆได้หมดเลยชุดครัวทั้งบนและล่าง
อ่าฮะ
ให้แบบนี้
อ่า
ส่วนอุปกรณ์ตัวเตาตัวซิงค์ตัวฮูดเราใช้เป็นของฮาเปเล่
ครับ อือฮึ โอ้โหให้ของเยอรมันเลยอ่ะ
เราเลือกใช้ของแบรนด์ที่อยู่ในเมืองไทยมานานแล้วเป็นแบรนด์ที่มี
อืม
service ที่ดี
ครับ
จากชุดครัวก็มาตู้ด้านนี้นะครับ
ครับผม
เราทำเป็นพิเศษขึ้นมาเพื่อให้รองรับกับ ตัวเครื่องซักผ้า ด้านบนนี่สามารถปรับเอาออกได้ถ้าเกิดว่าเครื่องซักผ้าเป็นระบบฝาเปิดข้างบน
อ๋อเหรอ มัน ฝาเปิดข้างบน
นี่คือความละเอียดของมัณฑนากรของเรา
สุดยอด เข้ามาสู่ในห้องรับแขกของเราและห้องนอนโอ้
ครับจะเห็น ไหมครับว่ามันสูงมาก
สูงมากเลยอ่ะอันนี้ก็ได้เป็นกระจกตัดแสง
ใช่ครับใช่
นะครับโอ้สวยงามมากข้างนอกก็อย่างที่เราเห็นไปครับคุณผู้ชม
เครื่องปรับอากาศเราให้2ตัวเลยเป็นเทรน
ก็คือมีหนึ่งแล้วก็ในห้องนอน
มีหนึ่งแล้วก็ในห้องนอน
ขอดูห้องนอนหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
มาเลยครับไหนขอดูหน่อย
เราลองมาดูตู้ชุดนี้ที่เราให้
อ้าวโอเคโอเค
นะครับจุดเด่นของตู้ของเรา
ดูสิใหญ่มาก
มันสูงเนาะ
ว้าวโอ้โหนี่ดึงมาแล้วก็หยิบของตัวเองที่จะใส่วันนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บมันก็
เราสามารถดึง ครับ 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 ครับเด้งกลับคืน
เด้งกับ
นะครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกในการใช้งานสำหรับอุปกรณ์ที่ ตู้เสื้อผ้าที่ได้ใช้ประจำ
นี่แหละนี่แหละ
นะครับ
นะครับเตียงให้ไหม
แล้วก็ ตัวเตียงเราให้แต่ว่าไม่ได้ให้ที่นอน
ไม่ได้เบาะไม่ได้ฟูก
เพราะว่า ตัวฟูกแต่ละคนอาจจะชอบความอ่อนแข็งแตกต่างกัน
ถูกต้องครับ ว่าโดเช่กันใหญ่เลยนะคุณผู้ชมครับอ่ะแน่นอนครับโครงการของเราโดเช่นะครับอุดมสุขเนี่ยสร้างไปถึงไหนแล้ว
ครับ ครับ ปัจจุบันกำลังจะขึ้นชั้น 3 แล้วครับ เราสร้างตามกำหนดการทุกอย่าง
ครับ
นะครับเราเปิดขายเมื่อปลายปี แล้วเราก็เริ่มก่อสร้างเลยเพราะว่าเราได้ใบอนุญาตพร้อมทุกอย่าง
งั้นเราอย่ารอช้าดีกว่าคุณผู้ชมครับโดเช่อุดมสุขของเรานั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
2.5 ล้านครับ สำหรับห้อง31ตารางเมตร
ที่เราเข้าไปดูเมื่อสักครู่นี้
ที่ ใช่ครับแล้วก็ fully furnished
ครับ
แอร์พร้อม ครัวพร้อมห้องน้ำพร้อม มี โซฟา มีโต๊ะนั่งทานอาหาร
ครับ
ทุกอย่างพร้อม
ครับ
2.5 ล้าน
มีอะไรอื่นอีกไหมฮะที่อาจจะตกหล่นไปไหมว่าเดี๋ยวจะมีแถมนั่นอีกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็ ท่านที่ชมรายการนี้ มาจองกับเราเถอะครับเดี๋ยวเรามีส่วนลดให้ 100,000
สัญญาแล้วนะฮะ
ครับผม
ได้แล้วโอเคทำการบ้านเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับโดเช่อุดมสุขครับรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบมากันแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับคุณอดีครับ
สวัสดีครับ ต้นไม้ก็ต้องการความโดเช่คุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นดูแลต้นไม้ตัวเองดีๆนะครับ เอาล่ะผ่านไปแล้วหนึ่งโครงการครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุดมสุข เดี๋ยวเราจะไปต่อนะ มีสถานีบางนาต่อแล้วก็แบริ่งไปแบริ่งดีกว่า ที่นั่นเนี่ยเขามีอีกหนึ่งโครงการที่ต้องบอกเลยว่าน่ารักมาก เจ้าของก็น่ารักน่ารักเลย จะเป็นอะไรนั้นสักครู่เดียว
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย นิตยสารเดอะคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยคนรุ่นใหม่
ชีวิตที่แสนจะสับสนวุ่นวายครับที่เราต้องไปเจอกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยเวลาที่เราออกจากบ้านตัวเองเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเบื่อมันเซ็งมากเลยทีเดียว แต่เราสามารถที่จะ harmony และ balance มันได้ในเวลาเดียวกัน และบอกได้เลยนะครับว่าไม่ต้องมองไปที่ไหนไกลครับ เพราะมันอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS Bearing ตรงนี้นี่เอง เชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าเชื่อฟังทางนี้นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Nine Bearing นี่เลย
ถูกต้องแล้วครับคุณแอนดี้สวัสดีครับคุณแอนดี้ยินดีต้อนรับสู่โครงการ
สวัสดีครับพี่หมู
The Nine Bearing ครับ
เอาเป็นว่าเมื่อกี้สิ่งที่ผมพูดไปถูกต้องใช่ไหมเอ่ย
ถูกต้องครับผม บริษัท Neo Asset ทำโครงการมา 15 ปีสำหรับอาคารพักอาศัยทุกรูปแบบนะครับ
ครับ
แล้วก็เรารวบรวมข้อมูลเพื่อให้ได้โครงการคอนโดมิเนียมที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา
นี่
คำว่า Harmony เนี่ยก็คือว่าเราต้องการให้ชีวิตของคนเราที่อยู่ในคอนโด ซึ่งแต่ปกติเนี่ยเป็นห้องอุดอู้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ
ครับ
ให้เขาอยู่สบายขึ้น ด้วยการออกแบบใหม่ทั้งหมด แล้วก็ด้วย Facility ต่างๆนะฮะเขาทำงานในเมืองมาเหนื่อย ก็จะรู้สึกผ่อนคลายเมื่อกลับเข้ามาอยู่นี่ แล้วก็สร้างความสดชื่นให้เขาใหม่ในวันรุ่งขึ้น เพื่อจะกลับไปทำงานที่วุ่นวาย
นี่คือรูปร่างหน้าตานะครับของ The Nine Bearing นี่ก็เป็นตึก Low Rise 8 ชั้นนะครับ สวยงามมากที่บอกว่ากลับมาเพิ่มพลังเนี่ยมันมีอะไรที่โดดเด่นครับที่นี่
ครับผมอย่างสมมุติคุณแอนดี้ทำงานในเมืองนะฮะ
ครับ
เครียดทั้งวันแล้วพอกลับมาถึงห้องตัวเอง มันจะเครียดต่อไม่ได้สิ มันต้องพักผ่อนแล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการดีไซน์ในห้องเนี่ยเราทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน
ถูกสิ ใช่
นะฮะไม่ใช่คอนโดนะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เขาผ่อนคลายนะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยใน facility ต่างๆ ที่เรามอบให้เนี่ยก็จะมีเช่นสระนวดตัวนะครับ
อ๋อ
fitness center นะครับ แล้วก็ยังมีสวนแนวตั้ง นะฮะคุณจะออกกำลังกายจะอะไรจะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในสวนที่บ้าน พื้นที่เราไม่ใหญ่ เพราะว่าเราต้องการสร้างอาคารให้มีความเป็นส่วนตัว
ครับ
นะครับจำนวนยูนิตเราก็เลยแค่ 75 ยูนิต
ที่จอดรถเราก็โอเค
อ๋อที่จอดรถเราให้มากเลยสำหรับโครงการคอนโดทั่วไปเนี่ยเขาจะอยู่ที่
อืม
30-40%
โอเค
แต่ของเราให้ถึง 50%
แล้วห้องมีกี่แบบครับ
ห้องมีทั้งหมด 4 แบบครับ
4แบบด้วยกัน
ครับผม
มีอะไรบ้าง
จะแบ่งเป็น2ห้องนอน 2 แบบ แล้วก็ 1 ห้องนอน 2 แบบ
แน่นอนครับว่า The Nine Bearing เนี่ยต้องอยู่ซอย
แบริ่งซอย 9 ครับ
9
ซึ่งแบริ่งซอย 9 เนี่ยมันเข้าออกได้ 2 ทางจากทางลาซานจากทางแบริ่งได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มารถไฟฟ้าเนี่ยสามารถเข้าออกได้ 2 ทางเลย
แล้วมันอยู่ใกล้แค่ไหนกับรถไฟฟ้า
ระยะทางประมาณ 900 เมตรจากรถไฟฟ้านะฮะแต่ว่าเรายังมี shuttle bus วิ่งรับส่งให้ด้วย
Great
ครับผม
โอ้โหฟังขนาดนี้แล้วผมว่าทุกอย่างโอเคมาหมดแล้วนะคราวนี้เราไปดูตัวห้องดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหน
ครับ ฮะเชิญเลยครับ
พร้อมไหมครับ
ครับ
ไป Harmony and Balance กันดีกว่า
เชิญเลยครับ ครับคุณแอนดี้เชิญครับ
ขอบคุณครับพี่หมู
ครับอันนี้เป็นห้องตัวอย่างของเรานะครับ ขนาด 25 ตารางเมตร Type B คุณแอนดี้ลองสังเกตดูว่า จุดนี้เป็นจุดที่อยู่สบายที่สุดของห้องนี้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงเอาเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น
ครับ
ห้องนั่งเล่น
ครับ
มาไว้บริเวณที่ดีที่สุดของห้องนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องไปยังระเบียงได้เลย
ผมว่าเราต้องนั่งให้คุณผู้ชมได้ดูดีกว่า
ครับเชิญคุณแอนดี้นั่งเลยครับครับผม
มา เหมือนมีแต่คนบอกนะฮะอันนี้ผมพูดจริงว่า
ครับ
มีแต่คนบอกว่า25ตารางเมตรเนี่ยเล็ก
ครับผมถูกครับถูกครับ
ถูกไหมฮะ เดี๋ยวจะนั่งให้ดูว่าเล็กไหม
ครับผมเชิญเลยครับคุณแอนดี้ครับ
นี่เฟอร์นิเจอร์เต็มรูปแบบเลยนะเนี่ย
ครับเชิญเลยครับ
นี่ ฟึบ ทีวีโอ้ยโอเคเลยอันนี้คือไซส์จริงเลยใช่ไหมครับ
ครับ นี่คือไซส์จริงเลยครับ
ห้องที่เราให้เนี่ย ยังไงเป็น fully furnished ไหม
เรามี fully furnished ให้แบบนี้เลยครับอย่างที่คุณแอนดี้เห็นเลยครับ
โอเค
ครับผมแล้วก็ตัวห้องเนี่ยคุณแอนดี้ที่บอกว่าใหญ่เนี่ยคือมันจากการออกแบบ
ครับ
นะฮะเพดานเราเนี่ยสูงถึง2.50 เมตรเพราะฉะนั้นมันจะได้อารมณ์ตรงนี้มาก
ครับ
ระเบียงนี่เราทำให้เป็นระเบียงเพื่อใช้งานจริงนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นในคอนโดเนี่ยเขาจะเอาเครื่องซักผ้าอะไรมาตั้ง มันก็จะทำให้ไม่ได้บรรยากาศของระเบียงนะครับ
นะเช้าเช้าตื่นขึ้นมา
ใช่ครับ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 
ถูกไหมฮะดูสิครับ นั่งดื่มดูบรรยากาศนะ feel แบบในซอยแบริ่งไปดูส่วนของห้องครัวห้องน้ำห้องนอนกันดีกว่า
นะฮะ ครับเชิญครับ
นี่ครับ ห้องครัว
อันนี้เป็นส่วนห้องครัวนะฮะคือเราจัดให้เป็นแบบ
ครับ
compact ไม่ต้องมากเกินไปไม่น้อยเกินไปครับแล้วก็อยากให้เห็นห้องน้ำนิดนึง
นี่ให้กระเบื้องแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับแบบนี้เลยฮะ
โอ้ย
ทุกอย่างแบบนี้หมดเลยครับ
โอ้ยเจ๋งจังเลย
ครับผม
ให้นี่ด้วย
ให้นี่ด้วยให้ฉากนี้ด้วยครับ
ฉากนี้ด้วย
ครับผม แล้วก็ผนังคุณแอนดี้จะเห็นผนังนะฮะ
โอ้ยสวย
เป็นหินทรายธรรมชาติเลยครับ
อืม
เราพยายามดึงธรรมชาติเข้ามา
ครับ
ห้องน้ำเนี่ยขนาดใหญ่เพราะว่าผมเหลือพื้นที่ไว้ให้สำหรับ เครื่องซักผ้า
ถามจริงๆ
ครับผมใส่เครื่องซักผ้าไว้ในนี้เลยเพราะว่าส่วนเปียกกับส่วนเปียกมันควรจะอยู่ด้วยกัน
อืม เยี่ยมเลยไปดูห้องนอนครับไป
ครับผม ดูห้องนอนเลยครับเชิญดูห้องนอน คุณแอนดี้จะเห็นห้องนอนขนาดใหญ่
ครับ โอ้โห
นะฮะ มันดูไม่เหมือน25ตารางเมตรเพราะมันใหญ่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนผมจะบอกว่าคุณผู้ชมครับ มัน work มากเจอมาดูตรงนี้ฮะ
ครับ
นี่ คุณสามารถเห็นระเบียงคุณได้
เราออกแบบให้อันนี้คือหน้าต่างแบบกระจกชนมุมเขาเรียกว่า
ครับ
Bay Window
อ่า
ตัวนี้จะทำให้ได้บรรยากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วก็แสงด้วย
สู่ภายใน อื
ทำให้ห้องนอนเนี่ยดูใหญ่ขึ้นเฟอร์นิเจอร์นี้ได้ทั้งหมดนะครับยังไม่หมดครับคุณแอนดี้
ม ฮะ
คุณแอนดี้ดูที่คุณแอนดี้ยืนอยู่นะครับผนังนี้มันหมุนได้ครับ
ครับ อืม
มันคือผนังหมุนได้ที่เรา
เฮ้ย
ต้องการสร้างความต่อเนื่องจากห้องรับแขกห้องนั่งเล่นมาสู่ห้องนอนนะฮะ
อุ้ยเจ๋งอ่ะเดี๋ยวก่อนนี่ทีวีจากห้องรับแขก
ครับผม
แล้วหมุนกลับเข้ามาเป็นทีวีห้องนอนตัวเอง
ใช่ครับ
พี่หมู มันต้องแบบนี้พี่
ครับ
25 ตารางเมตรใครบอกว่าเล็กไม่เล็กอีกต่อไป
ครับดูบนเพดาน
ครับ
ไฟทั้งหมดนี่เป็น LED หมด
ให้อย่างนี้เลย
ให้อย่างนี้เลย
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าให้
ให้ขนาดนี้แล้วนะครับพี่หมูครับผมว่าเราต้องไปคุยเรื่องราคากันแล้วล่ะ
ครับผม
โอเค
โอเคครับ
มา นี่ผมก็ยังไม่เชื่อในสายตาตัวเองนะคุณผู้ชมครับว่าพี่หมูเนี่ยสามารถทำห้อง 25 ตารางเมตรได้แบบดูสิมันไม่อึดอัดมันกำลังพอดิบพอดีมากจริงๆนะ
ครับผม
คราวนี้เนี่ยตอนนี้นี่The Nine Bearing ของเรานี่สร้างเป็นไงแล้ว
The Nine Bearing กำลังจะเริ่มก่อสร้างปลายปีนี้นะครับแล้วก็จะแล้วเสร็จก็ปลายปีหน้า
อ๋อโอเค คราวนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณผู้ชมใจจดใจจ่อรอมานานมากว่าราคาที่นี่เท่าไหร่
ครับเริ่มต้นที่ราคา 1.39 ล้านในห้องขนาด 24 ตารางเมตร
ว้าวโอเค24นี่ 25ลดลงมานิดเดียว
ครับ นี่ 25 นิดเดียวครับนิดเดียวครับ
โอเค
ครับ
แล้วถ้า25นี่ล่ะ
25 นี่อยู่ที่ 1.48 ล้าน
1.48ล้าน
ครับผม
แล้วถ้าใหญ่ขึ้นอีก
ใหญ่ขึ้นไปอีกก็ อยู่ที่ตารางเมตรละ 58,000 นะครับเริ่มต้น
The Nine Bearing
ครับผมใช่จัดให้
จัดให้ และมีอื่นๆอีกไหมฮะที่แบบว่าแถมหรือว่ามีโปรโมชั่นกับพวกเรา
ก็ถ้าจองทำสัญญาวันนี้เลย ได้ iPhone 1 เครื่อง iPhone 6 นะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยก็ได้
รีบหน่อย
รีบหน่อยนะครับ
มีอะไรอื่นๆอีกไหมที่ผมตกหล่น
ในช่วง Pre-sale ก็ลองเข้ามาคุยกับเรานะฮะ
แล้วบอกมาจากรายการนี้
ได้ครับได้ครับ
แล้วพี่จะมีอะไรพิเศษให้
ใช่ครับใช่ครับสัญญาครับ
สัญญา โอเคเรียบร้อยคุณผู้ชมครับผมทำหน้าที่ของผมแล้วที่เหลือคุณแล้วล่ะครับวันนี้ให้พี่หมูฝากดีกว่า The Nine Bearing ครับ
ครับ ก็ต้องฝากโครงการ The Nine Bearing ด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นโครงการที่ตั้งใจทำให้กับผู้อยู่อาศัยทุกคนแล้วก็ จำนวนยูนิตที่น้อย คือต้องการความ Privacy สำหรับคุณเท่านั้นนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ครับ
ในแง่ของเศรษฐกิจนะครับช่วงนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับยังไงต้องรีบหน่อยเป็น 3 เดือนสุดท้ายครับที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆโครงการครับมันจะเป็นคอนโดมิเนียมบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมอะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องการปิดงบครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง เฉือนเขาครับ ลดได้ลดเลยนะแล้วก็ซื้อเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบ้านในฝันของคุณที่คุณรอคอยไว้นั้นอย่ารอช้าครับรีบมากันส่วนผมเองกลับไปทำการบ้านต่อครับดูซิว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะพาคุณไปดูอะไรแต่ที่แน่ๆทำเลต้องเด่น บ้านต้องดีโครงการต้องเจ๋งเพราะนี่คือ Home Buyers Guide วันนี้ผมแอนดี้เคมูต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ